เอามาแล้วก็เมื่อ
สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว สบายดีเบิดสุขุสุคน พอมาห้ามก็มาเก็บสีเฮือน มันมันหลอกแน่โอ้ยลืมลืมไปท่าบอลน่ะ สีฟ้านะ เก็บมันน่ะนะ ท่าเองบ่รู้เอ้ยขี้ลายหรืองามก็อย่ามัน
เอาสีคิงมันทาแหละบัว
เจ้าสิเอาสีหยังบัด
นี่นะ สบายเลยพี่น้องเก็บ
ตาเขาเพื่อนเออทั้ง
ต่างไม่เห็นเปื้อนวันนี้เลย
สร้างเฮ็ดเปื้อนไว้ได้ทางหนาม สีนี่ก็เปื้อนเนาะสีหนาทางอันอันมาสีเข้มๆนี่ก็เปื้อนแห้ง เก็บสีบ้าน สีบัว สีขาว เปื้อนนะสีขาวเปื้อนใหญ่ น้อยหนึ่งก็เห็น
อาชีสุกบ่มาทาวะ
แจ่มเลยว่าจะว่า
เนาะ แม่นอาชีสุกมานะ
อย่ามันบ่คือ ถ้าเขาว่าสีนี้ก็งามอยู่ มักสีบัวสีขาวนี่โอ้
อาชีสุกมันตัดเป็นสิเป็นปู มันจะออกไว้แนวหนึ่งจังได
เอาลงรองพื้นแล้วกัน
ของเขาลองเรียบร้อยแล้วมันจะเอา
เจ้าก็ลองเข้าไปเบิ่งว่าสีสมตัดมันสิงามบ่
จะมอบเพื่อนส่งดอกมันจะออกมาสีดอก
อ้าของเราคือป้ายขึ้นสูงแท้สีขาวพุ่นน่ะ เบิ่งไกลๆก็บ่เห็นคักดอกมันสีมัน สีทาผาดหลายนะ ผาดหลายบ่
บ่มีรายละเอียดเนาะทาก็ทาเอง
ทากระทาเอาเองบ่ เด้
อันสีแดงอันตกใส่เลยผ้ามันบ่ออกเลยสีขาว
อืม
เป็นยังแดงคือกัน
นี่มันเป็นกุตูเด้นี่เขาจะบ่มาปัดอีก ทาสีเฮือน มัน มันหน่อยมาใส่
ได้ทำหนึ่งก็พอจะได้สีใหม่มา ลงสีใหม่
ข้างหน้าเฮือนพี่เนาะ สีนั้นทาน่ะมันโดนบ่ เก็บสีผ้า
สีส้มตัดสีฟ้าอ่อน
อืม เช็ดเอาแน่มันเปื้อนนะสีขาว
ผ้ามันเปื้อนเอ้ยผ้ามันเปื้อนขึ้น
ขี้ขี้เกียจก็หลายหลาย น้ำหุงก็ซ้ำอ่ะอ่อนตอนนี่ โอ้ว้าว ตัวดำๆ เด็กน้อยก็กำลังสินอน จักหน่อยก็เลิกเรียนกลับมาแล้ว เด้นี่ หักมันบ่ออกแล้วค่ะ ยามันทาทับนี่นี่สิ นั่นเห็นบ่ เก็บสี
ใส่จังที่ เอาสิไปเอาสีใหม่มาใส่
เจ๊เอาขึ้น พอลองดีเพิ่นขึ้นไปขายบ่เนาะ
หึ
พอใหญ่เพิ่นขึ้นพักกระเดาไปขายบ่
บ่แหละขึ้นมาให้กินซื่อๆเราก็
เปื้อนบ่บัวนะเจ้านะเป็นคนทา
ใส่
ทั้งพื้นมันนี่
ฮะ
ทั้งลุมมันนี่นะนี่
บ่แล้ว
ฮะ คนใดนี่พอน้องดินเอาผักกระเดามาให้งามงามปะลุงเดี๋ยวแจกพี่น้องเบิ่งก่อน เพนนั้น เอามาให้ ซื่อๆไปอีกหน่อยเอาก็รับแล้ว รับแล้ว นอนพักนอนแน่แล้วกันนะ สิลองดึง มันยังดุอยู่ แมงวัน เด้นี่ผักกระเดา ตัวนี้มันมันพอกินได้กินกับลาบซี้นบ่ ลาบเป็ดลาบไก่ก็ว่า กับป่นลวกน้ำแล้วก็ ใส่เกลือจักหน่อยพอกิน เป็นอย่างของนั้น
บ่ กินละ กินข้าว
สวัสดีพี่น้อง
เที่ยงพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยังแต่ละมื้อเมื่อย นี่ขวเมื่อกี้ซ่อนนั่น เด็กน้อยก็กินแล้วล่ะ
เป็นหอย
แกงหอย เมื่อยังไปกินเพออีกก็ไม่นะ
ขมัก ก็ขายรู้ใช่ไหม
ว่าหาที่พัน
อืมบัตรนะหา
อาจารย์ผิด
จังผิดเอาอยู่ท้ายเขาเจ้า
จะต่อ
อืม
เจ้า มันใคร
ใช้แท็กซี่ไปจ้ะ
ใครซื้อ
ไปมาของพวกพูดไปเลย
ได้อยู่เป็นสิบโลเลย
อืม
มาครับผมว่าจะ
มันไม่ใช่แท็กซี่เนาะ
เครื่องเคียงข้าวบดัง
มันคุณเก่าเนาะ คุณว่าตัวอาหารพยอยน่ะ
แบบบริเซียกี่ได้เนาะแซ่บ มันเหรอดิ
ให้เจ้าขี่ไม่ออก
ข้าวนอน
ที่เราบางคนยังเอาขี่ออกเด้อ
ใบมะกรูดห่อใบมะกรูดเลย
เอากรอบๆนะ กรอบๆคือข้าวทอดขายนะ วันไหน มันตั้งแล้วบ่
หากินยากนะ เจ้าเพิดท้ายกัน ตังเนาะ
หลายเนาะ เขาเหยียบมาเขาไปเหยียบเขาไปเหยียบเอา กูจะสาไหนพุ่น
มันมาขายไปหนึ่งเหยียบเลยจะบ่ได้
ฮะ
น้องมาจากแล้วเขามาขายตัวโลกก็หนึ่งเหยียบเพื่อสิบ่ได้มาบ่แล้ว
เนาะ
ก็ใส่กับซ้ำแล้วก็ใส่ไพ่ว่ะ
ไม่ต้องห่ะ
อืม
พุกใจพุกใจ
อืม
คืองานตกงานลูกกาบ่แซ่บเด้อ
อืมหมดแล้วประมาณ
อืม กินหลาย
อืม เอามีมันขัดอะไร
เอามาขัวกิน เจ็บเอามาขัวกินบ่แซ่บ ยังข้าวโค้งกับบ่แซ่บยามหน้า
เอาเชิญมาหากิน
อืมแซ่บกว่าจิโร่แล้วว่ะ
แบ่งมาให้เราอยู่
อืม ลืม อีกหน่อยช่วยช่วยมาลืมค่ะ ให้กินข้าวขาวก็แล้วแล้วว่ะ แล้วก็จิโร่แล้วว่ะ จิโร่บ่แซ่บพอแล้วว่ะ
แซ่บเซอร์เลยเป็นว่า เรามากินแม่งอันนี้
เนาะ
เอากันมา
มันมันเนาะ
มันแซ่บ